สวัสดีค่ะ ก่อนจะไปหาลูกสาว <laughs> สั่งซื้อส้มตำ สวัสดี จะไปจะไปโรงเรียนลูกสาวก็เลยแวะร้านส้มตำจะไปกินที่โรงเรียน แวะซื้อส้มตำพอดีนี่ แล้วก็จานไปด้วย ยืมแม่ค้านะเดี๋ยวผ่านมาแล้วเอามาคืนแม่ค้าก็ใจดีใจดีค่ะ ไม่แพงด้วยนะเนี่ย มีไก่ครึ่งตัวแล้วก็ส้มตำ แล้วก็ส้มตำหนึ่งถุง แล้วก็มีอะไรอีกอะแล้วก็มีข้าวเหนียว แล้วก็มีขนมจีนร้อยห้าสิบห้าบาทเองค่ะ ราคาไม่แพงเนาะแวะผ่านมาก็ทานได้นะคะนี่ตรงนี้นาป่าค่ะ อยู่นาป่าอยู่วัดลาดนะคะร้านนี้ สวัสดีค่ะ สบายดี สวัสดี วันนี้มาหาลูกจะไปหาลูกสาว อืม ลูกสาวกลับจากตรังจ้ะก็จะได้ไปหาลูกสาว อืมอาเกล เกลสวัสดีค่ะ อืมมาหาลูกสาวก็ซื้อขนมซื้อของใช้มาให้ ซื้อเป๊ปซี่ ซื้อขนม
กระติกน้ำหาย
อ่ามาถึง กินตำบักหุ่งเลย ตำบักหุ่งไก่ย่าง ข้าวเหนียว ซื้อของมาให้ เอาแล้วข้าวเหนียวแล้วลูกนี่ข้าวเหนียวกินไปเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบหนึ่งเจอแล้ว มาหาลูกสาวจ้า สาวแพรวสาวแพรวกินตำบักหุ่งมาเด้อกินตำบักหุ่งกินส้มตำแล้วก็ไก่ย่าง หิวหรืออร่อย น่าจะอร่อย
หิว
โอ้หิวทั้งหิวทั้งอร่อยใช่ไหมคะ โอเค มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำลูกสาวกับ แม่น้องเกลแม่น้องแพรว แซ่บบ่ กินข้าวเหนียวนำเด้อ
นี่กินนมโถ
ไม่เจอกันเราไม่เจอกัน
เพื่อ
ครึ่งเดือนนะครึ่งเดือนเลยจ้ะเพราะว่ามันไป ไปตรัง ไปไปอะไรนะไปตรังเกม จะไปซื้อ
เราได้ตั้งสองถ้วย
ฮะ
เราได้สองถ้วย
สองถ้วย
ชายหญิง
ถ้วย ถ้วยหญิงถ้วยชาย เก่งนะ ไม่เจอกันโดน
แต่ว่าแต่ปีนี้สีเกตเต็มนะ
ตึงเหรอ โอ้ มาเด้อพี่น้องจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านมากินข้าวกินน้ำนำกันเด้อ แซ่บๆนำกันค่ะตอนนี้พี่น้องก็สิขออนุญาตกินข้าวกินน้ำก่อนเด้อ บ่มีบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาแม่แม่บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา กินข้าวแล้วบัดนี้พี่น้อง ตั้งหม้องใดเนาะบ่มีผู้ใดจับให้เนาะ โอ้ยบ่เห็น ขออนุญาตกินข้าวกินน้ำก่อนเด้อพี่น้อง ได้เงิน มาพี่น้องกินข้าวกินข้าวเด้อไก่ทอดเพิ่นน่ะไก่ทอดไก่ย่าง กินข้าวกับลูกสาว เก็บภาพบรรยากาศ ไก่ครึ่งตัวแปดสิบบาทเองนะหนู ไก่ตรง ร้านเขามาเปิดใหม่อ่ะ ตรงทางออกมาโรงเรียนน่ะ
อืม ปิ่นบอกว่าเขาจะทำสนามใหม่
ไม่เห็นเลยแม่ถากหญ้าอยู่เมื่อวาน
ไม่เห็น
อืม แม่ถากหญ้าจนหลังปวดหมดเลย
ปิ่นบอกเขาถางหญ้าเก็บขยะหมดแล้ว เหลือแต่เทปูน
เห็นในคลิปแม่นะแม่เอาลงใน YouTube ไปแล้ว ปิ่น มันเยอะอยู่เมื่อวานนี้คนเยอะ แม่ไอวินมาทิชชู่มา กินเลยอร่อยนะเนี่ยส้มตำเนี่ยอืม น่าจะแซ่บอยู่น่ะ มีข้าวไก่ย่าง ตำบักหุ่ง แซ่บบ่น้องแพรว กินลูกกิน กินข้าวด้วย เอาไปนั่งโต๊ะนู้นก็นั่งไม่ได้มันเต็มแล้วอ่ะ กินข้าวกินข้าวเอาไว้ข้างบนก็ได้ตั้งไว้ข้างบน อืม ไก่ย่างกับตำบักหุ่งซื้อมาตั้งแต่ห้าง ทางผ่านมานั่นแหละพี่น้อง
หนูอยากกลับตั้งแต่เมื่อวาน หมายถึงกลับถึงเมื่อวาน
เข้ามา เข้ามาถึงตั้งแต่เมื่อวานนี้จะมาถึงมืด
นั่นแบบ ถึงวะถึงพรุ่งนี้ตอนเช้าถึงพรุ่งนี้ตอนเช้า
อืม
ถึงเมื่อวานตอนเช้าอ่ะ เพราะว่าตอนเย็นจะได้ลงตลาด
อืม ถ้าอย่างนั้นต้องออกตั้งแต่นู่นตั้งแต่เที่ยงคืน กว่าจะมาถึงนี่กี่โมงล่ะ อ่ะ ออกตีตีสี่เหรอ
คือห้ากว่า
อืม เดินทางกลางวันน่ะดีกว่า เดินทางกลางคืนอันตราย ไม่กินไก่ลูก ไอ้ไหมขนมจีนอ่ะอยู่ตรงไหนละ
เอา
อร่อยเนอะขนมจีนนี้นะ น้ำน้ำส้มตำก็อร่อยเอาหมดไหมเนี่ยแพ็คหนึ่งเอ้ยจับหนึ่งเนี่ย
เอาแค่นิดเดียวพอ
จ้ะ
โรงเรียนหนูเปิดอาทิตย์หน้า
เปิดเรียนเหรอ
อือฮึ
วันจันทร์เหรอ แต่ซ้อมปกติไหม
ตอนพรุ่งนี้ปกติ
อืมวันนี้พักใช่ไหมวันนี้ ไม่ได้ทำเวรไม่ทำอะไรเลย ก็ต้องพักผ่อนแล้วกลับมา
แล้วก็ต้องขนย้ายเบาะอีกย้ายเบาะไม่เสร็จเลยนั่นน่ะ
อืม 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 อือหือ แบบ ใกล้สิเบิดแล้วตำบักหุ่ง อืม อ่ะพี่น้องก็จะขออนุญาตจบคลิปก่อนเด้อ ขออนุญาตกินข้าวให้มัน เต็มที่เต็มที่ว่าซั่น อืม ก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า เข้ามารับชม ขออนุญาตจบคลิปก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ ไป พี่แพรสวัสดีค่ะ